สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากิน
วันนี้ยายหลานสายกินก็จะมากินขนมจีนน้ำยานะคะ ของยายน้อยหน้าโรงเรียนกัลยาค่ะ เราจะมาชิมดูค่ะ ว่าอร่อยขนาดไหน มีคนแนะนำมานะคะ ว่าของแกอร่อยมาก ค่ะ เรามาเริ่มกันเลย นี่ค่ะมีลูกชิ้นยั่วๆด้วยค่ะลูกชิ้นยั่วๆแล้วเส้นขนมจีนเหนียวหนุบเหนียวหนุบนะคะ
ชิ้นแรง
เราทำการจักจักเลยค่ะ จัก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 เลยค่ะ มันจะเส้นยาวเกินไปนะคะ มันจะไม่สุภาพ เพราะฉะนั้นเราต้องทำให้มันหมุนสักหน่อยค่ะ เส้นมันหมุนพอได้ที่สักหน่อยนะคะ ค่ะ กินคำๆ อย่าใส่คำขนาดนี้นะคะ อ๋อ มันจะตะเหลือกเกินไปนะคะ
หวาน
ค่ะ มาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยคุณหลานซดอย่าง ยาวไปถึงกรุงเทพเลยค่ะ เส้นค่ะ นี่ค่ะ เอาคำแค่นี้ก็พอค่ะ
แค่นี้ก็พอค่ะ
คุณหลาน กินได้ค่ะ น้ำยาเด็กกินได้นะคะ น้ำยาแบบนี้เด็กกินได้นะคะ มือคุณหลานบังหน้าคุณยายเลยค่ะ ได้ค่ะกินได้เด็กกินได้ค่ะ รสชาติแบบนี้เด็กกินได้นะคะ อร่อยค่ะ อร่อย บอกว่าอร่อยมากเลยค่ะ น้ำยาก็นัวนัวค่ะ อันนี้เป็นลูกครึ่งนะคะ ลูกครึ่งนะคะ ลูกผสมค่ะ ลูกผสมกันนะคะ น้ำยาลูกครึ่งค่ะ เห็นไหมคะ ลูกชิ้นยั่วๆเลย น้ำยาลูกผสมค่ะ เห็นไหม ยาลูกผสมค่ะ ถ้าใครชอบทานผักเยอะๆก็ได้นะคะ ไปนั่งทานที่ร้านแกก็มีผักให้เลยค่ะ บริการ มีพริก มีผักดอง ผักทุกชนิดแหละค่ะที่ชื่นชอบ ไปเลือกกินได้นะคะ ค่ะ ต้องไปคิดค่าโฆษณากับแกแล้วล่ะค่ะ โอเคนะคะ อร่อยมากค่ะ ค่ะน้ำยาข้าวปุ้นนะคะ ยายหลานสายกินสงสัยจะหิวจัด ค่ะ ตามด้วยลูกชิ้นนะคะ อร่อยว่าอร่อยมากค่ะ อร่อย ต้องมาลองดูนะคะ อย่าลืม
อย่าพึ่ง อย่าลืมอย่าพึ่งนะคะ
อย่าลืมที่ดูรายการคลิปเราแล้ว ฝากอะไร
กดไลค์กดติดตาม
กดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ ถ้ามีอะไรคอมเมนต์ อาหารที่กินที่อร่อยหรืออาหารที่อร่อย ช่วยบอกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปลองไปทานดู ค่ะคลิปนี้ก็ขอแค่นี้นะคะ โอเคไหมคะ บ๊ายบาย